แบบนี้นะครับเขาเรียกว่ารวยแล้วก็ยังใช้เงินฉลาดด้วยนะครับสำหรับทีมอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับหลังจากเดือนมกราคมนะครับผ่านมาประมาณ16วันพวกเขาปิดดีลนักเตะไป2ดีลดีลแรกครับเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาปิดดีลอองตวนเซเมนโยแล้วเซเมนโยนะครับลงเล่นมา2เกมยิงประตู2ลูกแล้วก็ทำอีก1แอสซิสต์ครับนี่คือ เอาง่ายว่ายิงประตูทุกเกมหลังจากที่ย้ายมานะครับส่วนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับเพิ่งจะเช็คบิลปิดดีลครับมาร์คเกฮีกองหลังทีมชาติอังกฤษกองหลังที่ต้องบอกว่าตอนนี้ฟอร์มฮอตที่สุดคนหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแล้วก็หลายๆทีมอยากจะได้ตัวไปครับลิเวอร์พูล เชลซีแมนยูทุกทีมอยากได้ตัวมาร์คเกฮีครับแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดนะครับด้วยสถานการณ์ที่มันบีบบังคับแมนซิตี้ให้จำเป็นต้องเซ็นเซนเตอร์ในช่วงตลาดนี้ซิตี้ก็อุดรอยรั่วได้พอดีเป๊ะเลยครับสามารถเช็คบิลปิดดีลมาร์คเกฮีจากพาเลซ20 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าอาจจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยระดับเกิน 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ขึ้นไปนะครับแต่ดีลนี้มันจำเป็นต้องปิดให้ได้นะครับ ทำไมผมถึงพูดว่าเขาเป็นทีมคนรวยถึงใช้เงินเป็นนะครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้อ่ะอย่างแรกเลยครับเรื่องแผงเกมรุกฤดูกาลนี้นะครับผมว่าสิ่งที่แมนซิตี้ขาดหายไปแมนซิตี้จะเป็นหนักทางซ้ายมากกว่าขึ้นเกมโดยดอกูขึ้นทางด้านซ้ายจะเป็นส่วนใหญ่ครับส่วนด้านขวาประสิทธิภาพในการเล่นเกมรุกมันถดถอยลงไปหลังจากการขาดหายไปของริยาดมาเรส ขวาก็ไม่ค่อยดุดันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวที่ซื้อมาอย่าง ซาวินโยที่ซื้อมาจากจิโรนานะครับปรากฏว่าซาวินโยครับเล่นก็ต่ำกว่ามาตรฐานเล่นไม่ได้เหมือนกับตอนที่อยู่กับจิโรนานะครับนั่นเลยทำให้เป็นปัญหาของแมนซิตี้เกมรุกมันดูไม่สมดุลมันจะหนักไปทางซ้ายมากกว่าดังนั้นเป๊ปเองเขาก็รู้ดีนะครับแล้วก็จะเอาใครไปเล่นอย่างเบรนาโดซินวาอะไรมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วครับต้องเสริมนักเตะมาแล้วก็เสริมทางอองตวนเซเมนโยซึ่งเซเมนโยก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าทำไมถึงเขาโหดเหลือเกินสถิติการเล่นกับบอลมัดช่วยบอลมัดทำผลงานได้โอเคแล้วก็ส่วนตัวครับว่าทำไมถึงหลายๆทีมอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมนะครับและทำไมเขาถึงมีราคา64ล้านปอนด์ครับก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าที่ผ่านมามันไม่ได้ฟลุกนะครับมันเล่นดีจริงสำหรับทางอองตวนเซเมนโยแล้วก็เป๊ปเองก็เห็นตรงนี้แล้วก็ดึงมาพอดีเป๊ะเลยครับทำให้ตอนนี้จรวดทางเรียบของแมนซิตี้นะครับโหซ้ายดอกูซ้ายโดกูครับขวาเป็นอองตวนเซเมนโยหน้าตัวเป้าครับก็เป็นเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็มีตัวตรงกลางอย่างฟิลโฟเดนทิจานี่ไรเดอร์รยานแชกี โรดี้หายเจ็บกลับมาคุมมิดฟิลด์แดนกลางครับไหนจะมีตัวสำรองที่เล่นได้อย่างลิโก้ลูไหนจะเป็นพวกนิโก้โอไรลี่นะครับมี นิโก้กอนซาเลสที่สามารถเล่นมิดฟิลด์ตัวกลางได้เอาเป็นว่าตอนนี้แผงตั้งแต่เกมรับขึ้นไปถึงเกมรุกถ้าเราดูหลังปีใหม่มาซิตี้เริ่มที่กลับมาลงตัวแล้วนะครับ แล้วมันก็ดูที่ปัญหาหนึ่งที่มันมีปัญหาอยู่ในช่วงหลังนะครับคือเกมรุกดีจริงแต่ซิตี้ก็พร้อมที่จะเสียประตูให้กับทุกคู่แข่งทุกเมื่อนะครับเนื่องจากเกมรับนี่โอ้โหหายจาก เนื่องจากเกมรับมีอาการบาดเจ็บไปหลายคนนะครับอย่างเช่นรูเบน ดิอาสนี่ก็เป็นตัวจริงตัวหลักครับมีอาการบาดเจ็บไปมีหนำซ้ำครับโชคร้ายอีกครับยอสโก กาดิโอมาขาหักครับ นี่คือ2เซนเตอร์ตัวสำคัญนะครับที่มีอาการบาดเจ็บไปรวมไปถึงตัวเก่าๆนะครับอย่างจอห์นสโตนก็มีอาการบาดเจ็บเช่นกันนะครับนี่คือ เซนเตอร์หายไป3คนแมนซิตี้ครับทำให้ตอนนี้ก็เหลือไอ้คูชานอฟครับแล้วก็มีแม็กอเลนกองหลังวัย 20 ปีครับที่ลงเล่นเป็นตัวจริงคู่อยู่ใน 2-3 เกมที่ผ่านมานะครับนั่นก็ทำให้ไม่ค่อยพอเท่าไหร่แล้วก็เกมรับก็ดูรั่วๆตัวที่บาดเจ็บก็ยังมีพวกออสการ์บ๊อบนะอันนี้ก็เกมรับเหมือนกันนะครับถือว่า เจ็บไปหลายคนสำหรับแมนซิตี้ในแผงเกมรับมันมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่พวกเขาต้องเสริมและการเสริมเลือกมาร์คเกฮีมาครับโอ้โหใช้คำว่าเกาถูกที่คัน แพงหน่อยสำหรับค่าเหนื่อยครับแต่เชื่อว่าดีลนี้ซื้อมาครับแมนซิตี้คุ้มค่าสุดๆแน่ๆเพราะว่ามาร์คเกฮีครับก็เล่นกับทางคริสตัลพาเลซจุดเด่นนะครับเกมรับแข็งแกร่งเข้าเบียดเข้าประทะจังหวะอ่านเกมดีแล้วก็นิ่งที่สำคัญครับหัวจิตหัวใจนิ่งมากการขึ้นเกมของพาเลซส่วนใหญ่จะขึ้นจากเซนเตอร์เรื่องของการออกบอลจ่ายบอลอะไรต่างๆผมว่าเขาก็ทำได้ดีระดับหนึ่งเลยนะสำหรับทางมาร์คเกฮีนะครับไหนจะเป็นจังหวะที่ขึ้นไปเล่นเกมรุกอีกจังหวะโฉบเข้ามามุมประตูจากลูกเตะมุมแมนซิตี้ครับก็น่าจะได้อาวุธเพิ่มมาอีกครับในการเตะมุมด้วยอะไรต่างๆผมว่าก็เป็นกองหลังที่สมบูรณ์แบบมากในเวลานี้นะครับสำหรับทางมาร์คเกฮีนะครับได้มา2ตัวนี้ สนนราคาครับอองตวนเซเมนโย64ล้านปอนด์มาร์คเกฮี24ล้านปอนด์ครับ84ล้านปอนด์เป็น2ดีลที่ถือว่าคุ้มค่าและก็ไม่แพงเลยครับสำหรับตลาดหน้าหนาวของแมนซิตี้ก็เชื่อแมนซิตี้แฟนบอลแมนซิตี้ครับคงจะพอใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับกับการได้2ดีลนี้มาและการเสริม2ดีลนี้มานะครับก็ถือว่าจะทำให้การลุ้นแชมป์ในทุกรายการต่อจากนี้ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนซิตี้มันจะยิ่งสนุกแล้วก็เข้มข้นขึ้นอีกครับคือ ถ้าได้เซเมนโยมาแค่ดีลเดียวครับและไม่ได้มาร์คเกฮีผมก็ยังมองว่าแมนซิตี้เกมรับยังไงก็รั่วอยู่ดีนะครับยังไงก็โดนยิงนะครับ แต่พอได้มาร์คเกฮีมาแบบนี้ครับโอ้โห ก็เรียกได้ว่าอาร์เซนอลครับจะเป็นการคว้าแชมป์แบบแบเบอร์ตอนนี้ผมว่าก็คงจะไม่นะครับเพราะเรือใบสีฟ้าได้คู่นี้มาก็น่าจะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นอีกเยอะเลยนะครับเกมรับมาร์คเกฮีช่วยได้แน่ๆครับในพรีเมียร์ลีกครับตอนนี้ก็ถือว่าห่างกันเพียงแค่ 6 แต้มก็ยังพอมีโอกาสพลิกสถานการณ์ได้นะครับถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะได้เปรียบอยู่พอสมควรส่วนฟุตบอลอื่นๆ FA ครับทั้งคู่ก็อยู่ในเส้นทางของการคว้าแชมป์ฟุตบอลคาราบาวครับเส้นทางถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ดูทรงแล้วครับอาร์เซนอลจะได้เข้าไปชิงกับแมนซิตี้มีโอกาสสูงมากคู่นี้ที่ไปชิงกันนะครับส่วนในแชมเปี้ยนลีกก็ยังอยู่ในเส้นทางการคว้าแชมป์ด้วยกันทั้งคู่ครับก็เรียกได้ว่าเสริมแบบนี้เชื่อว่าแฟนบอลอาร์เซนอลก็มีเสียวๆเหมือนกันเลยครับอองตวนเซเมโยแล้วก็ทางมาร์คเกฮีครับ และเพื่อนๆล่ะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับการเสริมทัพของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้นะครับกับการเสริมอองตวนเซเมนโยและมาร์คเกฮีครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิม รถยนต์ Suzuki Fronx นะครับถือว่าถอยมาตอนนี้นะครับเอามาขับในท้องถนนนะครับโฉบเฉี่ยวใช้ไรคนหันมองอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีระบบความปลอดภัยรอบคันจาก Suzuki ด้วยตอนนี้ดอกเบี้ย 1.99% นะครับแล้วก็มีโปรแกรม Maintenance Package ครับโปรแกรมบำรุงรักษารถฟรี 7 ปีด้วยกันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2,990 บาทเท่านั้นนะครับหากใครสนใจนะครับก็ไปลองขับกันได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับหรืออยากจะดูสินค้ารุ่นอื่นๆของทาง Suzuki นะครับก็ไปดูกันได้นะครับที่ www.suzuki.co.th นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับรถยนต์คุณภาพอย่าง Suzuki ครับ